ผีมาขอกิน จู่ๆฝนลงฤดูก็เทกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง เมื่อท้องไร่ท้องนาช่ำไปด้วยน้ำจากฟ้าเช่นนี้ สิ่งที่ตามมาคือเหล่ากบเขียดที่ร้องระงมลั่นเพราะตื่นฝน ผมนั่งรอเวลาให้ฟ้ามืดลงอีกสักหน่อย แล้วจึงสวมไฟฉายแบบคาดหน้าผาก แบกตะข้องเดินย่ำไปบนผืนหญ้านุ่มเท้า แต่แล้วผมก็ต้องพบกับเรื่องประหลาด ทั้งที่เสียงกบเขียดก็ระงมลั่นจนแสบแก้วหู แต่ผมยังไม่มีโอกาสจับพวกมันยัดลงตะข้องเลยสักตัวเดียว ส่องไปทางไหนก็เห็นแต่แสงตาสะท้อนไฟ แต่พอไปใกล้ๆ กลับหายเงียบกริบ มีแต่ผืนดินและต้นหญ้าว่างเปล่า
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดินมาตั้งนานสองนาน ได้ยินแต่เสียงกบ ตัวกบแม่งอยู่ไหนวะ กุ๊ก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  กบเอ้ย ออกมาเถอะ กูอยากกลับบ้านแล้วเนี่ย
ผมสะบดเพราะเดินจนปวดน่อง ก้มจนหลังแทบเป็นตะคริว แต่ไม่ได้อะไรเลย ราวกับว่าเสียงกบเสียงเขียดเหล่านั้น มันดังมาจากคนละภพก็มิปาน ที่สุดก็เดินลากเท้ามานั่งพักที่ต้นตาลยอดด้วนต้นหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยใจ ผีปู่ผีย่า ผีอะไรก็ได้ ช่วยจับกบมาให้ลูกช้างหน่อยเถอะ ถ้าได้เยอะนะ จะแบ่งให้กินจนหนำใจเลย เฮ้ย
ผมบ่นออกมาลอยๆ ควักเอายาเส้นขึ้นมาพันจุดสูบ เหลียวมองรอบกาย เห็นแต่สีดำดุจกำมะหยี่ของม่านราตรี หาได้มีแสงสว่างจากไฟฉายของผู้ใดไม่
เอ้ย ยาเส้นจะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง เอ้ย อึบ เออ เอาวะ ไม่ได้รอบนี้กูกลับบ้านนอนแหม่ง ไป
ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากนั้น ผมก็ยิ้มออก เพราะสามารถตะครุบจับกบเขียดยัดใส่ตะข้องได้จำนวนไม่น้อย เรียกว่าพักเดียวเท่านั้นแหละ ตะข้องหนักจนสายสะพายที่ทำจากเชือกไนล่อนบาดไหล่พอให้แสบแลบๆ
<laughs> อารมณ์ดีเพราะมีความสุข <laughs> กบเต็มข้องกูเลย
เงยหน้าขึ้นส่องไฟมองรอบกาย ก็พบว่าเดินมาไกลจากบ้านตัวเองพอสมควร คิดว่าคงได้เวลากลับแล้ว จึงบ่ายหน้าย้อนกลับทางเดิม แต่ยังก้มหน้าส่องไฟไปเรื่อยๆขอกินแน่
อะเดะ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวนะ แล้วกูจะหูฝาดไปเอง กลับบ้านนอนดีกว่า
คราแรก ผมไม่ได้สนใจ คิดว่าหูคงแว่ว หรือไม่ก็ส้นเท้าตัวเองนั่นละดีดเอาโคลนกับน้ำจนเกิดเสียง เพราะเวลาผมหยุด เสียงมันจะเงียบ พอเริ่มเดินก็ดังขึ้นอีก แต่ก็ต้องเปลี่ยนความคิด เพราะมีตอนหนึ่ง ผมแกล้งหันกลับไปแบบฉับพลัน
อะชึบเสร็จกูละ อะอ้าว ไม่มีคน มีกูคนเดียว เออ โอบรรยากาศชักเริ่มไม่ดี กูว่ากูควรหนีแล้วแหละตอนเนี้ย
ผมกลั้นใจหันหลังกลับจำเท้าเร็วจีโดยไม่สนใจเสียงที่ไล่หลังมาในระยะประชิด ขอกินแน่ เสียงแหบแห้งเอิ้นแผ่วแว่วขึ้นจากด้านหลัง พร้อมๆกับลมเย็นๆพัดผ่านใบหู ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ หากินกลางค่ำกลางคืนมาก็ไม่ใช่น้อย เพิ่งจะโดนดีเอาก็ครั้งนี้แหละเป็นครั้งแรก
เอยเสียงกระซิบบอกขอกินแน่ แต่ที่แน่ๆ กูไม่หันหรอก <laughs> เร่ง speed เทอร์โบเฮ้ย
ปากที่สั่นระริกจนฟันกระทบกันแกรกๆของผม พยายามเปล่งเสียงสวดมนต์แต่ทำไม่ได้ คนเราเมื่อกลัวจับขั้วหัวใจนะโมสามจบเชื่อไหมยังตั้งไม่ถูกเลยอันนี้ผมกล้าท้า
นะโมตัสสะพุทธังกะละมังโอ้ยนะโมตัสสะพุทธังอะไรต่อวะเนี่ยเฮ้ยกูไม่มีสติไม่มีสมาธิเหลือแล้ว
ขอกิน เสียงเดิมกิริยาการกระซิบกระซาบแบบเดิม ดังแว่วขึ้นอีกแล้ว คราวนี้เองเป็นเหมือนการกระตุ้นให้ร่างกายตอบสนองดังใจสั่ง
กูไม่สนแล้วสวมวิญญาณอีธานฮันส์วิ่งสุดชีวิต โอ้สะดุดตามสูตรสำเร็จโอ้โห เฮ้ย ไม่มีใคร หรือกูรอดแล้ววะเนี่ย
เสียงปริศนาหน้าหวั่นใจเงียบหายไปแล้ว และอีกฟากของถนนซึ่งเป็นท้องทุ่งเช่นกัน ก็พอมีแสงสว่างเรืองๆจากหน้าไฟให้เห็น
โอ้แสงสว่างทางลอดปรากฏ
ผมก็กัดฟันวิ่งข้ามไปอีกฝั่ง กึ่งเดินกึ่งวิ่งลัดเลาะไปตามคันแทนา ตรงไปยังดวงไฟที่ใกล้ที่สุดแต่น่าแปลก ยิ่งผมเดินเข้าไปเท่าไหร่ ดวงไฟที่ว่ากลับยิ่งไกลออกไปทุกที พอหยุดยืนพิจารณา ก็เหมือนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ไม่ว่าจะเดินยังไงก็ไม่ถึงสักที
โอ้ยกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง นึกว่ากูจะโดนอีกแล้ววะเนี่ยโอ้ย
ยิ่งไปกว่านั้น พอหยุดยืนพิจารณาพื้นที่โดยรอบก็ยิ่งใจหาย นี่ผมจ้ำพรวดไม่ดูตาม้าตาเรือ จนพาตัวเองเข้ามาอยู่ในผืนนาร้างหลังป่าช้าไปแล้วหรือนี่ กำลังจะหันหลังกลับ
เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ฮะ เสียงใคร
ใครคนหนึ่งร้องเรียกผมอยู่บนดอนป่าตาล สถานที่ซึ่งเป็นป่าช้าเก่าของวัด แต่บัดนี้เลิกกิจการไปแล้วเพราะการจัดการศพพัฒนาเป็นใช้เมรุเผา ผมส่องไฟไป ก็พบว่าเป็นชาวบ้านคนหนึ่งสะพายข้องถือฉมวกถอดเสื้ออวดแผงอก เขาเองก็ส่องไฟหน้ามาทางผมเช่นกัน แต่แสงมันช่างจ้าจนผมต้องเบนหน้าหนี
ว่าไง ได้กบเยอะไหมล่ะมึงอะ กบช่างมันก่อนลุงอันนั้นหนีเถอะครับ ผีมันไล่กวดหลังผมมาเนี่ย ผีบ้าผีบออะไร ข้าจับกบอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วผีสักตัวก็ยังไม่มีกบก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ยเอ้ยนอ แล้วลุงเชื่อผมเถอะ ผีจริงๆครับ <laughs> มึงนี่เมาน้ำท่อมหรือเปล่าไอ้หนุ่ม ผีที่ว่านี่ผีอะไรวะ ผีเปรตผีกะ ผีกะหัง โอ้ ผีแม่งเยอะแยะไปหมดเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นผีอะไรครับลุง ได้ยินแต่เสียงขอกินเน่ขอกินเน่ขอกินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อผีขอกิน แล้วเอ็งไปพูดไปสัญญาอะไรไว้หรือเปล่าล่ะไอ้หนุ่มเอ้ยมันถึงได้มาขอกินอย่างนั้นน่ะ
ชาวบ้านคนนั้นลากเสียงยาวเอ่ยถามแสดงความไม่เชื่อถือ นั่นเอง ผมจึงนึกย้อนกลับไป เราทำอะไรให้ผีไม่พอใจกันหนอ มันถึงได้ตามกวดเราไม่หยุดแบบนี้
ผีปู่ผีย่า ผีอะไรก็ได้ช่วยจับกบมาให้ลูกช้างหน่อยเถอะ ถ้าได้เยอะนะ จะแบ่งให้กินจนหนำใจเลย เฮ้ย
ที่สุดก็ถึงบางอ้อเข้าจนได้ ดันเอ่ยปากบนบานไปด้วยความไม่ทันคิด ถ้าได้กบเยอะจะแบ่งให้ ผมลืมไปเสียสนิท ไม่สิ ผมไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดตัวเองเลยต่างหาก
<laughs> เป็นไงล่ะ พอพูดไปก็นึกได้เลยล่ะสิท่า สัญญาต้องเป็นสัญญา เคยฟังป่ะ เออนั่นแหละ เอ็งพูดอะไรไว้สัญญาอะไรไว้ก็ให้เขาไป ไม่เห็นหรือไงว่าเขาตามไล่ตามคออยู่นั่นน่ะ ครับครับโอ้ยเราจะทำตามสัญญาโอ้ยขอเวลาจกกบไม่นาน เดี๋ยวนะ แล้วลุงรู้ได้ยังไง ว่าผมสัญญาอะไรกับผีอีอ่ะ
พอเงยหน้าขึ้นมองเท่านั้นแหละ เข้าใจทุกอย่างแจ่มแจ้งเลย
ผี
ลุงคนนั้นหันมามองตะข้องผมตาเป็นมัน
เปรี้ยวปาก โอ้ยรีบเอาออกมาสักทีสิกูหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย คืนชักช้าเดี๋ยวอีผีตัวอื่นก็มาแย่งกูกินหมด เร็วเข้า
ไอ้ข้างหลังก็ดูท่าจะเพิ่งมาถึง กระซิบเสียงกระเซา ขอกินแน่ หิว กูหิว ขอกินหน่อย ผมดีดตัวออกจากตรงนั้นสองสามก้าว
จีน แน่
จนหลังชิดต้นตาล
แน่นอนนอนนอน
ส่องไฟดู
นอน
มีน้ำเมือกสีดำข้นไหลย้อยออกมาไม่ขาดสาย
ไทยท่านฉบับไทยก็มา มึงถอยไปเลยนะอีผีกระสือ กูขอมันก่อนกูก็ต้องกินก่อน ส่วนมึงไอ้ผีเปรต รอลายสุดท้ายเลยปากเท่ารูเข็มยังจะมาสาอีก พระสงฆ์องค์เจ้าผีมาแบบรวมฮิตรอบทิศทาง เร็วเข้าไอ้หนุ่มเห็นไหมว่าพวกข้ารอใส่เกี่ยวหมดแล้วเนี่ย
ขอกินแน่ บอกว่าขอกินแน่
กูขอสิ้นสติก่อนนะครับเออ
สุดท้ายก็สิ้นสติมันตรงนั้น มารู้สึกตัว เมื่อแสงตะวันแยงตาและมีใครสักคนมาเขย่าตัวปลุก
<laughs> เอ้ยมึงนี่มันโง่หรือว่าแกล้งโง่จริงวะไอ้ทิศ เมื่อคืนน่ะมันวันพระใหญ่วันโกน ใครเขาออกไปจับกบกันวะ วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้น ตะโกนหาสรรหาแต่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นไง โดนมาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยสิมึงผมร่วงหมดหัวกลายเป็นครอบครัว The Fast Family ไม่ละมึง <laughs> เอามา กลับเข้าหมู่บ้าน เดี๋ยวจะพาไปวัดให้หลวงตาท่านรดน้ำมนต์ล้างสวยเอาไปลุก
<laughs> อยู่ดีๆก็กลายเป็นครอบครัวดอม <laughs> ผมจ๋าหนังหัวลาก่อน
นี่ผมถูกผีหลอกเอาจนหัวโกรนดังคำโบราณว่าเอาไว้เลยหรือ เรื่องราวก็มีเท่านี้